มันดูพี่นี่กินมาก เอาอีกด้วย พี่เอาหมี โอเค ไม่เร็ว
ไม่เอาออกนะลูก คุณลาไปเก็บช่วยพี่โนเลย ไปเลย ทำไมมันขาดใครทำขาดน่ะ นะลูก
โอ้น
โอ้ย
พี่เยียงอุบ
สงสารหมีจังเอาเข้าให้หมดเลยเนี่ยตรงข้างล่างด้วย
อันนี้ของใคร Let's go.
อีก เอาไปยัดเลยค่ะ
ได้ยัด
โอ้ยเยอะมากเลย
พี่เอาเยอะ
คุณล่าเก็บมาลูกเก็บมาช่วยพี่โน่หน่อยเอามาเลยเอามายัดเข้าเหมือนเดิม นั่นนั่นนั่น เอามาเลย
Det här kanske också. En gång till.
เก่งมากกับปอน อันนี้เนี่ยอ่ะนี่หมดแล้วทีนี้อ่ะเอามายัดทีนี้ เก่งมากครับ
En gång till. Förlåt. Okej.
เอายัดก่อนให้มันเสร็จค่ะ อ๋อ มีเอาออกมาอีกหรอกนะ โอเค
ชุดแต่
ขอบคุณครับ FC
ขอบคุณครับ FC
บายบายนะคะ
บายบาย
โอเคเอาพี่เลยคุณล่าบายบายให้ดู วิ่งวิ่งจุจ้า อุจ้าด้วยค่ะโอ้เก่งมากค่ะ